จ้าเด้อเรา เราเป็นน้ำจ้า แกงอ่อม ปลาทอด ก็ได้ ก็ได้ใส่ด้วย ข้าวเหนียว ยังไม่ได้กิน
เฮ้ยอย่าลืมมากิน มาเลยกดกันค่ะ จะให้ดูก่อนนะคะว่ามันจะมีอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องแก้วตาพากิน Channel นะจ๊ะวันนี้ก็มากินเมนู ผัดบักอึแล้วก็ปลาแดกบองแล้วก็ อันนี้เป็นอะไรนะ แกงอ่อมแกงอ่อมกระดูกหมูอ่อนจ้ะแล้วก็อันนี้เป็นปลาซาบะทอดอันนี้เป็นก๋วยจั๊บจ้ะ อันนี้ก็เป็นซาลาเปากับน้ำเต้าหู้จ้ะ อันนี้ก็เป็น ข้าวเหนียวคือเก่าเลยจ้ะ มาเด้อจ้า จวดจวดน้ำกัน อืม อันนี้เป็นบักอึ อืม แล้วแก้วให้กินเนาะ ข้าวไอ้ไรเบอรี่แม่อยู่ไหนเอ่ย อืม มาเด้อจ้า ไปละ เอาปลาแดกบองมาใส่ไอ้ก๋วยจั๊บแหละ ช้อนบะหมี่ อืม อืมก๋วยจั๊บพี่น้อง มาเยอะพี่น้องเด้อ พี่น้องปองไปทุกคนทุกคนเด้อ เนี่ย เดี๋ยว อืมอร่อย อร่อยมาก อร่อยอืม พี่น้องมาเด้อกินน้ำแก้วเนี่ยอันนี้ อันนี้แกง แกงอะไรวะ แก้วลืมอีกแล้ว แกงอ่อมกระดูกหมู อืม แซ่บ อันนี้เป็นเอ ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บยั่วๆจ้ะ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บน้ำกันเด้อ สบายดีกันไหมคะ กินสองอย่างเลย ปลาแดกบอง อืม อืมแซ่บหลาย ไม่กินเหรอ
ไม่กิน
เอาของเจ้านะมาใส่ไม่ กลิ่นไม่เหมือนเดิมเลยว่ะ มาเด้อพี่น้องอืม กินสองอย่างเลย กินก๋วยจั๊บด้วย กินก๋วยจั๊บกับข้าว อันนี้ผัดบักอื้อ ผัดฟักทองมัน มันหลายพี่น้อง <laughs> แซ่บเด้อ แซ่บน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มันจะแก้วมักมวนจ้ะมันจะว่าจะแก้วเด้อจ้ะ ว่าจะแก้วกินข้าวบ่มีการศึกษา จะแก้วพามวนจ้ะ <laughs> อืม อันนี้น้ำเต้าหู้ ปลาแดก ปลาแดกบองแต่ว่ายายแก้วบ่มีผักจ้ะ บ่มีผักข้างเคียง บอกอื้อ อืมออมแซ่บหลาย มีผัก มีบะเขือ มีผักกาด มาเด้อพี่น้องเด้อ กินน้ำกัน โอ้ยอันนี้ก็แซ่บหลายพี่น้อง ใส่หมูอ่อน ก๋วยจั๊บ กินกับข้าวเหนียว <laughs> อืม เปิดพระอบพบนาง โมลาเปิดพระอบพบนางวันทองเปิดพระอบพบข้าวเหนียวจ้า <laughs> เปิดพระอบพบข้าวเหนียวยั่วๆจ้า อืม บักปัง มึงไปเลยมึงไปเลย อืมจับ จับหลายพี่น้อง จะแก้แบกเลยเหรอ ปวดแขนแล้ว กินก๋วยจั๊บเลย กินก๋วยจั๊บยั่วๆก่อน อืม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายแก้วช่องแก้วตาพากิน Channel YouTube เด้อจ้า แล้วก็กดติดตามให้ยายแก้วเด้อจ้ายายแก้วตะกาบขอบพระคุณยังงามเลยจ้าฮักทุกคู่ทุกคนเด้อจ้า บ๊ายบาย